ในบรรดานายทหารของโจโฉนั้น อีกิมถือเป็นหนึ่งใน5ทหารเสือ ร่วมกับเตียวเลี้ยว เตียวคับ ซี่หลงและงักจิ้น อีกิมติดตามโจโฉสู้ศึกเหนือใต้ยาวนานกว่า30 ปี ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดในระเบียบวินัยทหาร และมักได้รับหน้าที่สำคัญในการรบอยู่เสมอ แต่กลับต้องมาเสียชื่อเสียงในคราวสงครามเมืองอ้วนเซีย เพราะความริษยากลัวลูกน้องเด่นเกินหน้า และตั้งทัพในชัยภูมิผิดเพราะไม่ยอมฟังใคร จนทั้งกองทัพถูกกวนอูทดน้ำเข้าท่วมเสียหายยับเยิน อีกิมยอมสวามิภักดิ์ต่อกวนอู เกียรติประวัติที่สั่งสมมาพินาศในพริบตาเดียว อีกิมเดิมเป็นลูกน้องของเปาสิ้นเจ้าเมืองกุนจิ๋ว ต่อมาเข้าร่วมกับโจโฉเมื่อครั้งโจโฉหลบหนีจาก คดีลอบสังหารตั๋งโต๊ะ นับเป็นขุนทหารรุ่นบุกเบิกที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา อีกิมได้รับการยกย่องว่าเป็นนายทหารผู้เคร่งครัด รักษาระเบียบวินัยทหารเป็นอย่างดี แม้ในสถานการณ์วิกฤต ยังสามารถควบคุมสติเพื่อแก้ไขปัญหาได้ ยกตัวอย่างเช่น ในศึกเมืองอ้วนเซียที่โจโฉเสียทีเตียวซิ่ว เหล่าแม่ทัพนายกองแตกซ่านกันไปคนละทิศละทาง ทหารในบังคับบัญชาแฮหัวตุ้น นายพลตาเดียวลูกพี่ลูกน้องของโจโฉ เข้าแย่งชิงปล้นทรัพย์ของราษฎร อีกิมนำกำลังเข้าสังหารทหารของแฮหัวตุ้น ล้มตายไปเป็นอันมาก ทหารที่เหลือรอดก็ไปรายงานโจโฉ ว่าอีกิมไล่ฆ่าพวกเดียวกัน ท่าทางว่าจะก่อกบฏเปลี่ยนฝั่งเสียแล้ว ฝ่ายโจโฉเมื่อได้ทราบข่าวก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ให้ทหารตระเตรียมกำลังเอาไว้เพื่อความไม่ประมาท อีกิมไม่เร่งรุดไปหาโจโฉแต่กลับตั้งค่ายแยกเป็นเอกเทศไว้ มีจุดประสงค์เพื่อคอยสกัดทัพเตียวซิ่วไม่ให้ตามที่ซ้ำทัพโจโฉที่แตกกระเจิง ทหารอีกิมที่ทราบข่าวว่าทหารแฮหัวตุ้นไปแจ้งข่าวลือแก่โจโฉก็สงสัยว่าการตั้งค่ายแยกแบบนี้ จะมิทำให้โจโฉยิ่งระแวงหรือ อีกิมชี้แจงว่าที่จัดแจงแบบนี้เพราะจะได้กู้สถานการณ์ได้ หากโจโฉทราบก็จะเข้าใจ จะผิดหรือชอบก็ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว และก็เป็นจริงดังที่อีกิมวางแผนไว้ ทหารเตียวซิ่วตามมาตีจริงแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงโจโฉได้เพราะอีกิมคอยสกัดเอาไว้อยู่ เมื่อได้พบโจโฉอีกิมก็อธิบายถึงเจตนา โจโฉมอบรางวัลให้เขาในฐานะนายพลที่รอบคอบ กระทำการโดยคำนึงถึงความสำคัญส่วนรวมเป็นหลัก ส่วนแฮหัวตุ้นที่ไม่ควบคุมทหารให้ดีนั้นให้คาดโทษไว้ อีกิมได้รับความไว้วางใจจากโจโฉ ให้รับผิดชอบหน้าที่สำคัญในกองทัพเรื่อยมา อย่างการคุมกำลังสำรองในศึกกัวต่อ หรือการเป็นแม่ทัพเรือร่วมกับมอกาย ในศึกเซ็กเพกแทนซัวมอเตียวอุ่นที่ถูกประหารไปก่อนหน้า หลายปีต่อมาในศึกกวนอูล้อมเมืองอ้วนเสียไว้ โจหยินซึ่งรักษาเมืองอยู่ขณะนั้นเห็นว่าศึกเกินกำลัง จึงขอการสนับสนุนจากเมืองหลวง โจโฉมอบหมายให้อีกิมเป็นแม่ทัพหลัก และมอบหมายให้บังเต็กเป็นกองหน้า อีกิมรับทราบข้อมูลมาว่า บังฮิวพี่ชายของมาเฉียวเจ้านายเก่าของบังเต็กรับราชการอยู่กับเล่าปี่จึงไปแจ้งแก่โจโฉว่าการมอบหมายหน้าที่สำคัญในกองทัพให้บังเต็กในศึกนี้ อาจเป็นการไม่เหมาะสมนัก โจโฉจึงไปพูดกับบังเต็กว่า จะเปลี่ยนตัว จนบังเต็กต้องโขกศีรษะแสดงความจริงใจ ว่าเขาเองนั้นได้ตัดขาดกับพี่ชายมานานแล้วเพราะพี่สะใภ้คิดทำร้าย ส่วนม้าเฉียวเจ้านายก่อนนั้นก็ไม่มีปัญญาพาทหารไปล้มตายมากมายไม่มีเยื่อใยต่อกันแล้วขอโจโฉอย่าได้สงสัย โจโฉเห็นความจริงใจของบังเต็กจึงยอมรับหน้าที่เหมือนเดิม บังเต็กยินดีเป็นอย่างมากยกโลงศพไปในกองทัพด้วย ประกาศว่าโลงนี้ต้องบรรจุศพไม่กวนอูก็ตัวเขาเองคนใดคนหนึ่งก่อนออกเดินทางนั้นโจโฉเน้นย้ำทั้งอีกิมและบังเต็ก ว่าอย่าได้ประมาทกวนอูเพราะมีทั้งฝีมือและสติปัญญา เมื่อมาถึงเมืองอ้วนเสีย บังเต็กออกรบประลองกับกวนอู ครั้งแรกเสมอกันไม่ทันรู้แพ้ชนะอีกิมให้สัญญาณถอยทัพ พอครั้งที่สองบังเต็กยิงเกาทันโดนไหล่กวนอูกำลังจะรุกคืบอีกิมเกิดความอิจฉาว่าหากบังเต็กชนะ ก็จะได้ความดีความชอบเกินหน้า จึงให้สัญญาณถอยอีก บังเต็กหงุดหงิดเป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอีกิมให้เหตุผลว่าโจโฉสั่งมาว่าอย่าประมาท บังเต็กออกไปท้าทายกวนอูรบอยู่ถึง10 วัน ไม่เห็นทัพกวนอูออกมาก็คาดการได้ว่ากวนอูป่วยจากแผลก็ทัน บังเต็กเสนอให้อีกิมฉวยโอกาสนี้บุกเข้าตีค่ายกวนอูแต่อีกิมเกรงว่าผลงานบังเต็กจะเกินหน้าเกินตาก็ออกปากห้ามไว้ทุกทีไปซ้ำร้ายอีกิมยังยกกองทัพไปตั้งยังทุ่งจันเขาในหุบเขาห่างจากเมืองอ้วนเซีย100 เส้นเพื่อสกัดทางใหญ่เอาไว้ แล้วสั่งให้บังเต็กไปตั้งกองซุ่มอยู่แนวหลัง หวังจะให้อยู่เฉยๆไม่ต้องออกรบตามที่บังเต็กต้องการ เสงโหนายทหารในกองทัพเตือนอีกิมว่าฤดูนี้ฝนตกหนักกองทัพเรามาตั้งอยู่ในหุบเขาทหารได้รับความลำบากกองทัพกวนอูตั้งอยู่ที่เนินสูงเตรียมการต่อเรือหากน้ำท่วมกองทัพขึ้นมาจะซวยกันหมดอีกิมกลับไม่รับฟังด่าเซงโหเสียเสียหายหาย เซงโหเอาเรื่องไปปรึกษากับบังเต็ก บังเต็กลงความเห็นว่าวันรุ่งขึ้นจะแยกทัพออกไปตั้งอีกแห่งจะได้ไม่ล่มจมกันหมดหากเกิดวิกฤตขึ้นจริงๆยังไม่ทันจะได้ย้ายทัพในคืนนั้นเองกวนอูก็สั่งทำลายทำนบที่สร้างกั้นน้ำไว้มวลน้ำมหาศาลเข้าท่วมทัพวุยก๊กทหารหนีตายกันจ้าละวันกวนอูสั่งระดมพลกองทันยิงเข้าไปในหุบเขาทหารวุยก๊กไม่จมน้ำก็ถูกยิงตายเป็นอันมาก เซงโหสู้จนตัวตายในที่รบบังเต็กถูกจับเป็นและถูกกวนอูเกลี้ยกล่อม แต่บังเต็กไม่ยอมขอให้กวนอูสั่งประหาร มีเพียงอีกิมคนเดียวที่ยอมแพ้เสียดื้อๆกวนอูจึงส่งไปจำคุกไว้ที่เมืองเกงจิ๋ว ต่อมาเมื่อซุนกวนยึดเกงจิ๋วได้ก็ปล่อยตัวอีกิมคืนให้โจโฉ เมื่อโจผีสืบทอดตำแหน่งแทนโจโฉโจผีเกลียดอีกิมมาก ให้คนสลักเรื่องราวที่อีกิมสวามิภักดิ์กวนอูไว้ที่สุสานโจโฉ โจผีสั่งให้อีกิมไปเฝ้าสุสานบิดา เป็นการดูหมิ่นที่เขายอมแพ้ศัตรู อีกิมพบภาพแกะสลักตัวเองยอมก้มหัวร้องขอชีวิตต่อกวนอูเกิดความละอายคิดมากและตรอมใจตายในที่สุด ขุนพลเอกอย่างอีกิมที่สั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดรอบคอบและการควบคุมบังคับบัญชา กลับมีอคติกับลูกน้องอย่างบังเต็ก เพราะเห็นว่าเป็นคนมาใหม่ไม่อาจไว้วางใจได้ เท่ากับตัวที่เป็นคนเก่าคนแก่ขององค์กร ออกปากสกัดตั้งแต่ก่อนเริ่มงานและเมื่อได้ร่วมงานกันแล้ว ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ก้าวหน้ากลับมีจิตริษยาเห็นเด็กใหม่จะก้าวหน้าเกินตัว อ้างว่าทำงานล้ำหน้าเกินหน้าที่ใช้อำนาจขัดขาเสีย เมื่อมีคนทักท้วงก็ไม่รับฟังเอาแต่ความคิดตนเองเป็นใหญ่จนพากันล่มจมทั้งหมด ใครที่มีหัวหน้าแบบนี้ก็ต้องนับเป็นกรรมเก่ามีทางเลือกไม่มากแค่ตีจากหรือจำทน เป็นไปได้ที่ไม่พบเจอเลยเป็นดีที่สุดแม้เป็นคนเก่งแต่หากมีอคติเกิดขึ้นในใจแล้วสติปัญญาที่มีก็อาจมืดบอดไปชั่วขณะและวูบเดียวที่ปัญญาดับไปนั้น ก็อาจส่งผลใหญ่หลวงอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.